เก้า ประโยชน์ของเครื่องหมายคำพูดกาแฟเครื่องหมายคำพูดและวิธีดื่มให้ปลอดภัยต่อสุขภาพกาแฟมีประโยชน์มากก็จริงแต่ต้องกินให้ถูกวิธีด้วยเพราะอาจมีโทษต่อร่างกายได้เช่นกันเป็นที่ทราบกันดีกว่ากาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่มาพร้อมกับรสชาติขมแต่กลมกล่อมและอร่อยนุ่มนวลในแบบที่หาไม่ได้ในรสชาติของเครื่องดื่มชนิดอื่นๆอีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อร่างกายและราคาเข้าถึงได้ชนิดที่สามารถดื่มได้ทุกวันแบบสบายๆนอกจากรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์แล้วกาแฟยังมีประโยชน์ที่โดดเด่นและหาไม่ได้ง่ายๆในเครื่องดื่มชนิดอื่นๆด้วยเช่นกันแต่ก็มาพร้อมกับอันตรายแฝงหากดื่มอย่างไม่ระมัดระวังด้วย เก้า ประโยชน์ของเครื่องหมายคำพูดกาแฟเครื่องหมายคำพูด หนึ่งจุดเพิ่มระดับพลังงานคาเฟอีนในกาแฟเข้าไปเปลี่ยนระดับสารสื่อประสาทบางชนิดในสมองจึงช่วยกระตุ้นพลังงานและลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีจึงไม่น่าแปลกใจหากใครจะถามหากาแฟทุกเช้าหลังตื่นนอนในเช้าที่ยังง่วงง่วงเพลียเพลีย สองจุดอาจช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่สองได้การดื่มกาแฟเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ในระยะยาวอาจเป็นเพราะกาแฟช่วยรักษาการทำงานของเซลล์เบต้าในตับอ่อนซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเอง สามจุดบำรุงสมองจากงานวิจัยบางชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟช่วยป้องกันการเกิดของโรคอัลไซเมอร์ได้รวมถึงโรคพาร์กินสันและป้องกันความสามารถในการเรียนรู้และเข้าใจลดลงด้วย สี่จุดอาจช่วยควบคุมน้ำหนักได้กาแฟอาจช่วยให้ร่างกายควบคุมน้ำหนักได้และอาจช่วยลดไขมันในร่างกายได้อีกด้วยรายงานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุว่าคนที่ดื่มกาแฟมักเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมต่างๆทำให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนบ่อยๆและนั่นอาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กาแฟช่วยควบคุมน้ำหนักได้ทางอ้อมอีกด้วย ห้าจุดอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้ารายงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคซึมเศร้าได้และยังอาจช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายได้อีกด้วย หกจุดอาจช่วยปกป้องสภาพของตับได้การดื่มกาแฟอาจช่วยลดการเสียชีวิตจากโรคตับเรื้อรังรวมไปถึงโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตับได้เช่นตับอักเสบและมะเร็งตับเป็นต้น เจ็ดจุดบำรุงหัวใจรายงานวิจัยบางชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และหัวใจวายได้ แปดจุด ช่วยให้อายุยืน กาแฟอาจเกี่ยวข้องกับลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตจากหลายๆสาเหตุ เช่นอายุน้ำหนัก หรือการดื่มแอลกอฮอล์อย่างไรก็ตาม ยังต้องการข้อมูลจากรายงานวิจัยเพิ่มเติมสำหรับประโยชน์จากกาแฟในข้อนี้ เก้าจุด อาจเพิ่มความสามารถด้านกีฬา อาจฟังดูแปลกไปสักหน่อย แต่กาแฟสามารถเพิ่มความสามารถในการทำกิจกรรมทางร่างกายได้ และสามารถทำให้ร่างกายทานทนต่อการออกกำลังกายได้ด้วย อย่างไรก็ตาม ยังต้องการข้อมูลจากรายงานวิจัยอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกเช่นกัน ดื่มกาแฟอย่างไรถึงจะดีต่อสุขภาพ หนึ่งจุด ดื่มกาแฟในช่วงเวลาที่เหมาะสม หากอยากได้รับประโยชน์จากคาเฟอีนในการช่วยให้ร่างกายตื่นตัวมากที่สุด ควรดื่มในช่วง สามสิบลบสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น จะดีที่สุด สองจุด ไม่ควรดื่มกาแฟมากเกินไป ซึ่งปริมาณที่เหมาะสมของร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจต้องลองดื่มดูว่าปริมาณเท่าใดที่ร่างกายรับได้และไม่ทำให้ใจสั่นตื่นเต้นนอนไม่หลับหรือเกิดผลข้างเคียงอื่นๆ แต่โดยทั่วไปกำหนดไว้ให้คร่าวๆที่ไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน สามจุด ไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะอาจเร่งให้กระเพาะอาหารผลิตกรดออกมามากเกินไป หรืออาจดื่มกาแฟและกินอาหารเล็กๆ น้อยๆร่วมด้วย สี่จุด ไม่ควรดื่มกาแฟหลัง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ลบสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น เพราะปริมาณคาเฟอีนที่ยังเหลืออยู่อาจทำให้นอนไม่หลับได้ ห้าจุด เลือกดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาล ครีมเทียม และอื่นๆ หรือถ้าอยากใส่ ควรใส่ปริมาณน้อยๆ หกจุด ดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย อาจช่วยให้ร่างกายตื่นตัว และได้ออกแรงเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้มากขึ้น เจ็ดจุด ไม่ควรดื่มกาแฟหากอยู่ในช่วงที่มีอาการท้องเสีย ท้องร่วง หรือลำไส้แปรปรวน แปดจุด ผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟ เพื่อให้ทราบถึงปริมาณที่ควรดื่มอย่างเหมาะสม ขอขอบคุณ ข้อมูลโคลอน ฮิวทีน พบแพทย์ ภาพโคลอน อีท็อก